หลิงต้องถามชุดน้องออมวันนี้คือผ่านพรบไหมฮะ
ผ่านค่ะสวยงาม
<laughs> สวยงามนะโอ่เค
นี สวยงามค่ะ
ถ้าลงรูปวันนี้กดจะกดไลค์ไหม
กดไลค์ค่ะ
แล้วทำไมรูปที่แล้วไม่กดนะ
<laughs> โอ้ย
กดไลค์ตลอด
ดีมากครับ
กด
กดแล้วเหรอ
รูปที่แล้วคือรูปอะไร
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
กด2ที
ไม่แต่ว่าคือเวลาหลิงเข้าไปอ่ะหมายถึงในไอจีจะชอบเด้งเวลากดแล้วมันจะเด้งหลิงไม่รู้ว่ามัน
อ๋อ
ระบบมันผิดพลาดหรือเปล่า
โอเคโอเค
ใช่
คือนิ้วอาจจะไม่ได้กดไลค์แต่ว่าในใจกด love ไปแล้ว
ใช
นะถือว่าโอ่เคถือว่าโอเคเนอะเป็นไงบ้าง
อ่าใช่
ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของอร่อย
อืม
เยี่ยมมากนะตัวท็อปทั้งคู่
อะไรเหรอ ทำไมดูไม่มั่นใจ
ตอนแรกเล่นอะมั่นใจแต่หมายถึงแบบพอมองคนเยอะอุ๊ยไม่มั่นใจละ
เขินเขินวันนี้มาให้กำลังใจกันเพียบเลยเพราะว่ามากัน2คนเลยไงช่วงนี้ชอบโชว์กล้าม
เขินเขินค่ะ ค่ะ ใช
ใช่ป่ะ
่ ทำไม
<laughs> ใช่ป่ะ
ทำไม ทำไมเหรอ
เนี่ยอยากโชว์กล้ามบนเวทีป่ะ
ไม่ได้ชอบโชว์
อ๋อ ไม่ได้ชอบโชว์
เออ
<laughs> นี่ขนาดไม่ได้ชอบโชว์นะเนี่ย
ไม่ได้ออกมา
ไม่ชอบแต่ว่ายกไม่หยุด
<laughs> เออยกไม่อยู่
แต่ช่วงนี้ไม่แข็งแรงอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ออกกำลังอีกแล้วมันไม่มีอ่ะ
ก็แข็งแรงขึ้นนะ
ใช่ไหม
ใช่แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
เออ เออ
พี่หลิง
ครับ
แข็งแรง
บอกออมแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นครับ
แข็งแรงขึ้นครับ
ก็ว่างั้นแหละ
ไหนพี่